สวัสดีครับผมนายสิงห์ พูลประเสริฐรหัสประจำตัว พระอริยะ 66-03-46 เริ่ม ฝึกพระโสดาบันวันที่ 22 มกราคม 2566 ครูพีทเป็นครูที่ปรึกษา ครูอนุสรณ์เป็นครูผู้สอนประจำห้องฝึก ใหม่ๆครูสอน ให้จับภาพพระองค์ที่คุณชื่นชอบองค์ใดองค์หนึ่งผม ทำตามที่ครูแนะนำ จับ ภาพพระแต่จิตใจไม่เป็นสมาธิ คิดแต่เรื่อง งาน เรื่องครอบครัว ส่งการบ้านให้ครู ครูถามว่าคุณจับภาพพระอะไร ส่งให้ครูดู ผมส่ง ภาพพระที่ผมจับ ภาพองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ครูบอกดีแล้ว จับภาพพระต่อเลย และขอพระบารมีขอพระเมตตาองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่าน ขอให้ลูกจับภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใส แนบแน่นอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก และอุทิศส่วนบุญกุศลของการจับภาพพระนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ทำอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งหลังจาก การจับภาพ พระ และก่อนนอนก็ขอพระ บารมีองค์หลวงพ่อ ก่อนนอน และตื่นนอนใหม่ๆขอให้จับภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใส แนบแน่นอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ด้วยเถิดพระเจ้าข้า และขอขมาต่อพระรัตนตรัยทุกวันทุกวัน ส่งการบ้าน ให้คุณครู ครูก็ แนะนำมาดีแล้วคุณ จับภาพพระต่อ ผมจับภาพพระต่อ มีอยู่วันหนึ่งจับภาพพระองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ก่อนนอนภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใส และตื่นนอนมา ก็ภาพพระนั้นก็ไม่ได้เลือนหาย จะมองไปทางไหนนึกถึงก็มี องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำตลอดเวลา วันที่ 10 มีนาคม คุณครู ไลน์มาบอก คุณได้เข้าถึงแล้ว ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนแนะนำชี้ทางครับผมสวัสดีครับ